จ้าเอ๋สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม kisoma คุงเอง แน่นอนว่าหลายๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จะต้องมีปัญหา Roblox lag อะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ lag ในมือถือนะครับทุกคนด้วยการตั้งค่านั่นเองนะครับ ซึ่งตั้งค่าเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ผมจะมาสอนตั้งค่าแบบหลายๆอย่างเลยนะทุกคนไม่ว่าจะตั้งค่าโทรศัพท์แล้วก็ตั้งค่า Roblox นะ แล้วก็ตั้งค่า map ด้วยนะทุกคนเออนะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ แล้วมันมีสาระก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ปีนี้ผมอยากจะหนึ่งแสน sub มากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูก่อนละกันนะครับ นี่คือโทรศัพท์ที่ผมใช้ทำคลิปนะทุกคน ก็แน่นอนว่าถ้าดูผ่านหน้าจอน่าจะ lag มากเลยนะทุกคน เห็นไหม คือกระตุกมากเลยนะ อันนี้ผมเลื่อนปกตินะทุกคน และทุกคนดูแถบอ่า ซี พี ยู นะครับ ซึ่งแถบ ซี พี ยู ของผมเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็อาจจะมีเหลืองแทรกมาบ้างนะครับ ก็คือสีแดงนี่คือไม่ไหวแล้วนะครับ คือเครื่อง เครื่อง เครื่องแบบแหลกมากนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำให้มันเป็นสีเขียวกันนะ แต่นี่คือเครื่องผมมันแรมเยอะอยู่แล้วนะทุกคน สำหรับใครที่เครื่องแรมน้อยเนี่ยมันอาจจะไม่เขียวนะ แต่ว่ามันน่าจะมีเหลืองๆบ้างแหละนะครับ ก็อาจจะมีเขียวๆเหลืองๆอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับอ่าแรมโทรศัพท์แล้วก็สเปคเครื่องด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทำให้มันโอเคกว่านี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือมันแดงมากนะ คือ ซี พี ยู มันแดงเกินไปทุกคน อันนี้คือผมอยู่เซิร์ฟคนเดียวนะทุกคน เออ อันนี้เซิร์ฟวีนะทุกคน คือแบบ อันนี้เพิ่งเข้าเกมมาใหม่ๆเลยนะ ดูโคตร lag นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสอนแก้กันนะครับ อันนี้คือโทรศัพท์ผมมันแรมเยอะ แต่ว่ามันก็ยัง lag อยู่นะ คือตอนนี้โทรศัพท์ผมมันเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าจะสอนคนดูไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จะมาสอนแก้ด้วยเลย อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม โฆษณาแทรกแป๊บหนึ่งนะ
กว่าจะแต่ละคิวคิยังมีคนไม่กดติดตามตั้งแต่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง kisoma จากกดแนวก็เป็นนักช่องคิดกันได้ด้วย
นี่นี่ โทลี่ นายมีร้านเท่ ๆ แถมขายไก่ตันราคาถูกมั้ย
เออว่ะเราก็หาอยู่เหมือนกันร้านเท่ๆเจ๋งๆอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นกำลังหาหาอะไรนะ
หาร้านไก่ตันครับ
อ๋อ งั้นต้องนี่เลย Legendz Shop ร้านบริการขายไก่ตันในเว็บไซต์ และบริการกดเกมพาส map blox fruits และระบบเติม Robux แบบ วี ไอ พี Server นอกเหนือจากนี้ยังมี map อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น All Star Tower Defense King Legacy Anime Fighter Simulator และ map อื่นๆ อีกนิดๆหน่อยๆ ไปใช้กันเลย Legendz Shop โอเคครับทุกคนเรามาต่อกันที่วิธีแรกนะครับ วิธีแรกก็คือการตั้งค่าโทรศัพท์เครื่องนั่นเองนะครับ การตั้งค่าในโทรศัพท์นะครับ ก็คือตั้งค่าในเครื่องนั่นแหละนะครับ ผมก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ หน้าเมนูการตั้งค่าของโทรศัพท์ของแต่ละคนเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ให้เรา เลื่อนมานะครับ ตรงนี้การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เออเพิ่มเติมอะไรล่ะ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมโอเคลิ้นลิ้นลิ้นพันโอเคเปิดคลิปทีไรลิ้นพันทุกทีนะโอเคไม่เป็นไร โอเคแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดมันจะมีคำว่าตัวเลือกโหมดผู้พัฒนานะครับ เอ่อตัวเลือกโหมดนักพัฒนานะครับเออ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องแบบว่าตกใจนะครับ ก็อ่า คืออันเนี้ย ผมเปิดโหมดนักพัฒนามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ใครที่เปิดไม่เป็นนะครับ แนะนำให้ไปดูคลิปอื่นนะครับ คลิปอื่นเขามีสอนเปิดนะฟังก์ชันอ่าโหมดนักพัฒนานะครับผมก็ อ่าผมขอไม่สอนแล้วกันนะเพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยมัน มันอาจจะไม่ใช่รุ่นเดียวกันกับของคุณผู้ชมนะครับ ถ้าสอนไปอาจจะงงนะครับ ก็ขอไม่สอนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครเปิดแล้วนะครับ ก็เข้ามาเลยนะครับโหมดนักพัฒนานะครับผม แล้วก็ตอนแรกมันจะปิดอยู่นะ ของแต่ละคนนะให้เปิดนะครับโอเคให้เปิดตัวบนสุดนะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา แล้วก็มาที่ค่ากำหนด driver เกมนะครับผมก็กดเข้าไปเลย โอเค พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนหา Roblox นะทุกคน Roblox อยู่ไหนนะ โอเค Roblox อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ โอเคเจอแล้วนะครับ ก็กดเข้ามาแต่ละคนเริ่มแรกมันจะขึ้นค่าเริ่มต้นนะทุกคน คือตอนแรกมันจะปรับให้เราเป็นค่าเริ่มต้นนะ ถ้าเราจิ้มมาที่ Roblox นะครับ เห็นไหมให้เราปรับเป็น driver กราฟิกของระบบนะครับ อันข้างล่างสุดนะ ปึ๊บนะครับ โอเคพอจิ้มไปแล้วก็กดออกนะครับ ออกมาหน้าเดิมนะครับ หน้านี้นะ ถ้าใครไม่มีค่ากำหนด driver เกมนะครับ ก็ให้มา setting ตรงนี้ต่อเลยนะครับ ทุกคน ก็ใครไม่มีก็ไม่ต้องปรับนะ ใครที่มีก็ปรับตามเลยนะทุกคน ก็ให้มาตรงนี้นะครับ ตรงที่มันมีคำว่าขนาดหน้าต่างภาพคูณหนึ่ง เอ่อ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เออ ก็ให้ทุกคนปรับเป็น ศูนย์จุดห้า นะทุกคน เออ ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ มันจะได้แบบว่าไวขึ้นนะครับ การสับหน้าจออะไรแบบนี้นะฮะ จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ส่วน ดี พี ไอ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้ไม่ต้อง ไม่ ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะ ใครที่อยากเปิดก็เปิดนะครับ นี่นะครับ ไอ้ไอ้บังคับ สี่ เอ็กซ์ นะครับ อะไรเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ผมขออธิบายอย่างหนึ่งนะ ไอ้ฟังก์ชันเนี้ยคือมันเป็นการลบรอยหยักของ อ่า แอปพลิเคชันที่เราใช้นะครับ ก็ Roblox เนี่ยมันอาจจะมีรอยหยักนะ ถ้าเปิดอันนี้บางคนก็อาจจะลื่นนะครับ บางคนก็อาจจะ lag นะ ก็แนะนำว่า ใครที่ไม่อยากเปิดก็ไม่ต้องเปิดนะครับผมนะ แต่ผมจะเปิดนะครับ เพราะว่าผมเปิดแล้วมันลื่นนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ โอเคสำหรับการตั้งค่ามือถือก็เสร็จประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็หมดประมาณนี้แหละ ไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเป็นการตั้งค่าในเกมครับผม แล้วก็มากันที่วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองเป็นการตั้งค่าใน Roblox นะครับผม ตั้งค่าใน Roblox ตั้งค่ายังไงนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่หน้า Roblox แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดที่จุดสามจุดข้างล่างนี่นะครับ ก็เลื่อนลงมาหา เลื่อนลงมาหาคำว่า setting นะครับ นี่นะครับ ก็พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะ มีเมนูมากมายเลยให้คลิกอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ notification นะครับ กดเข้าไป ก็รอสักครู่นะครับผม โอเค พอมันเด้งขึ้นมานะครับ ก็ให้เราติ๊กออกให้หมดเลยนะ ไอ้ข้างบนนะครับ ก็ข้างบนนี้ให้ให้ติ๊กให้ติ๊กออกให้หมดเลยนะครับ ให้มันเป็นสีอ่าสีเหลืองสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ก็กดเซฟนะครับผม โอเค แล้วก็ใส่รหัสก่อนนะครับ โอเค ของผมตั้งรหัสอันนี้ไว้ไง มันก็ต้องใส่นะ รหัสพิน โอเค พอกดเซฟไปแล้วก็เรียบร้อยฮะ เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เราตั้งค่าอันอันล่างสุดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดอันที่สามนะครับผม โอเค ก็รอสักครู่นะฮะ เครื่องผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ โอเค หลังจากที่เข้ามาหน้านี้นะครับ ทุกคนให้ทุกคนอ่าคลิกตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกดคำว่า off นะครับ ปิดไปเลยนะครับ ปิดให้หมดเลยนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะปิดแชทนะครับ ทุกคน ซึ่งอันนี้จะมีข้อเสียก็คือถ้าเราปิดอันเนี้ย คือมันจะทำให้ลื่นขึ้นนิดนึงนะ แต่ว่ามันจะข้อเสียก็คือเราจะไม่สามารถแชทกับเพื่อนในเกมได้นะทุกคน ใครที่อยากจะแชทกลับมาแชทกับเพื่อนในเกมก็มาเปิดตรงนี้แล้วกันนะครับ แต่อันนี้ผมจะเน้นลื่นไงทุกคนนะครับผม โอเค หมดแล้วนะทุกคน อันนี้คือหมดแล้วนะ การตั้งค่าในเกมหมดแล้วนะครับ ต่อไปการตั้งค่าในแมปนะครับผม โอเค วิธีที่สามนะครับ โอเค โอเค map ที่ผมจะอ่าเลือกก็คือ blox fruits แล้วกันนะครับ ซึ่ง map นี้แน่นอนว่าหลายคนบ่นถึง map นี้เยอะมากก็คือ map เนี้ยมัน lag มากเว้ยตั้งแต่อัปเดตโลกที่สามมานะครับ มือถือหลายคนเล่นไม่ได้นะครับ เออ อันนี้จากที่ผมอ่านคอมเมนต์นะ ผมขอเรียกเป็น map blox fruit แล้วกันเพราะผมก็ชอบเล่น blox fruit นะฮะ โอเค ก็เลือกฝั่ง Pirate นะครับ <laughs> เอาจริงเฮ้ยลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้คือเราไปตั้งค่ามาแล้วนะทุกคน เออ ตั้งค่าโทรศัพท์แล้วก็ตั้งค่า Roblox มาแล้วมันก็ลื่นขึ้นนะ แต่ใครที่อยากให้ลื่นขึ้นกว่านี้ โอเค เรามาต่อกันที่วิธีที่สามก็คือการตั้งค่าใน map นะครับ ให้ทุกคนกดมุมบนซ้ายนะครับ ให้มันขึ้นอย่างนี้แล้วก็มาที่ setting นะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาที่หลอดสีฟ้าอันที่สองนะครับ ก็ตอนแรกมันจะเป็น automatic นะครับของแต่ละคนนะ ใครที่ไม่เคยปรับนะ ให้เราปรับเป็น manual นะครับ แล้วก็ลดลงมานะครับ ลดลงมาจนถึงไอ้ขีดขีดสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือให้มันมีขีดเดียวพอนะครับ ก็คือจะทำให้ลื่นขึ้นแน่นอนนะครับผม โอเค ก็ใครที่อยากให้ลื่นอีกก็ปรับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะโชว์ ซี พี ยู ให้ดูนะครับ ไอ้ที่เราบอกไปที่แล้วคือมันเป็นสีแดงกับสีเหลืองใช่ไหมของผมก็ดูนะครับ ก็ดูดิทุกคน อันนี้เซิร์ฟเดิมนะครับทุกคนเออนะครับ ก็เออเซิร์ฟเดิมเลยนะครับ ก็ลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคนเออเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถเล่นได้ตามปกติแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมสามารถ พี วี พี ได้แล้วทุกคนคือมันเขียวแล้วก็เหลืองนะของผมคือช่วยเยอะมากนะวิธีนี้ ต้องขอบคุณบักโทลี่นะครับ แต่ว่าเครดิตบักโทลี่นะทุกคน <laughs> ซึ่งผมเอาคอนเทนต์บักโทลี่มาทำต่อนะครับแต่แต่ว่าของผมจะดัดแปลงนิดนึงก็คือผมจะตั้งค่าเยอะกว่านิดนึงนะ เกี่ยวกับโทรศัพท์อ่าการตั้งค่าในเครื่องวิธีแรกผมจะตั้งค่าเยอะกว่านะครับ ก็ผมเอามาดัดแปลงนะต้องขอบคุณคอนเทนต์บักโทลี่นะทุกคนเออก็ลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับผมเห็นไหมโอเค ก็ยังไม่หมดแค่นี้นะทุกคน ถ้า map ที่คุณผู้ชมเล่นนะครับ มันมี fast mode นะ fast mode คืออะไรก็คือไอไอประมวลผลทำให้มันภาพเป็นดินน้ำมันนะครับเออถ้า map ไหนมันมีก็เปิดเลยนะทุกคนมันจะทำให้ลื่นขึ้นอีกนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้ โอเค โอเค ลื่นขึ้นเยอะไหมทุกคนเออต่างจากตอนแรกมากนะครับ ใครที่ทำแล้วมันลื่นขึ้นสักนิดนึงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมละกันนะครับผม โอเค ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ผมอยากจะหนึ่งแสนมากๆเลยนะครับ ก็ฝากด้วยละกันนะครับ จะพยายามทำคลิปเต็มที่เพื่อคนดูเลยนะครับ เออ ก็รักคนดูทุกคนนะครับผมโอเค ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะ เออ ขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าปกติคือคนดูผมเฉลี่ยสองนาทีเองนะครับ <laughs> เอาจริงๆแทบจะหาได้ยากมากนะคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสาระที่ผมมาแจกจ่ายนะครับการตั้งค่าอะไรแบบมาประมาณนี้นะครับเออ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็ผมเริ่มพูดตะกุกตะกักแล้วนะ ก็เสียงอาจจะแปลกๆนะ เพราะว่าเสียงตอนนี้คืองัวเงียมากนะฮะ ก็โอเคบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้แจ้งเตือนสาระใหม่ๆ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บ
倒れたってそう反応のまま諦めしたいからさ。遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた。